สวัสดีครับ วันนี้ระบบหน้าขายนะครับ จะมาอธิบายในส่วนของการแสดงรูปและโปรโมชั่นนะครับ เป็นความสามารถหนึ่งของโปรแกรมระบบร้านค้านะครับก็สามารถที่จะกด คีย์ลัดก็คือ Ctrl เอฟ หนึ่ง หรือว่ากดตรงนี้ได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของการแสดงผลรูปนะครับ แล้วก็ราคาโปรโมชั่นที่เรากำหนดไว้นะครับ อาทิตย์นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ยิงแลคตาซอยครับ ระบบก็จะแจ้งว่า ถ้าซื้อสองจะได้ราคาเก้าบาท ราคาพิเศษแพ็คคู่นะครับ สามารถทำโปรโมชั่นได้ครับ ไม่จำกัดนะครับ อย่างในกรณีนี้ดูนะครับ เราก็จะยิง ชิ้นที่สองนะครับ ก็จะเหลือราคาเก้าบาทนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ อ่า รายการสินค้าต่อไปนะครับ เดตตอนครับ เห็นไหมครับ ระบบจะแจ้งนะครับ อันนี้จะมีอยู่ สองโปรโมชั่นนะครับ ถ้าซื้อขวดเดียว เก้าสิบ บาท เห็นไหมครับ ถ้าสองขวด สองกระป๋องครับ ก็ราคา เจ็ดสิบห้า บาท ถ้าสามกระป๋องราคา เจ็ดสิบ บาทครับ โปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวทางเราจะยิงนะครับ สองกระป๋องนะครับ ราคา เจ็ดสิบห้า บาทครับ ก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็เราสามารถที่จะแจ้งลูกค้าได้เลยครับ แล้วก็ มาดูในส่วนนี้นะครับ โปรแกรมก็จะบอก สถานะสินค้าคงเหลือของทุกรายการนะครับ ตอนนี้เราเหลืออยู่ในระบบ อยู่ในร้านเรา สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า กระป๋อง เราจะได้รู้ทันทีเลยนะครับ ในการบริหารนะครับ ยิงกระป๋องที่สามนะครับ จะเหลือกระป๋องละเจ็ดสิบ บาทครับ ตามโปรโมชั่นครับ กระป๋องที่สี่ก็จะเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเรา ทำโปรโมชั่นไว้แล้วก็จะสูงสุดมาก ถ้ามากกว่าสามก็จะได้ราคานี้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็จะช่วยทำให้ท่านบริหารจัดการธุรกิจได้นะครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับว่าการใช้งาน อยู่ที่ไหนนะครับ เห็นไหมครับ สี่กระป๋องจะได้ราคา สี่สิบ บาทนะครับ เราสามารถที่จะทำรายการได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะค้นหานะครับ ในในกรณีนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเจอสินค้าเราสามารถที่จะค้นหามีเมนูลัดให้ท่านใช้งานได้อย่างครบครันนะครับ ในการบริหารจัดการ สินค้าที่ไม่มีโปรโมชั่นก็จะไม่มีรายละเอียดบอกนะครับ ก็จะขายอยู่ราคาเดียวครับ ก็จะปิดคลิปสั้นๆของการทำโปรโมชั่นนะครับ กับแสดงรูปกับโปรโมชั่น ให้กับ ลูกค้านะครับว่า ใช้งานง่ายขนาดไหน เราจะได้แจ้งลูกค้าเพื่อเป็นการเพิ่มยอด ในส่วนของการขายสินค้าในร้านนะครับ ขอบคุณครับ